สวัสดีครับ วันนี้เรามาเตือนภัยการหลอกขายซิมอินเทอร์เน็ตรายปีผ่าน Facebook ซึ่งตอนนี้มัน advance ไปมากกว่าที่คิด ใครที่ฟังรายการผมผมมักจะเตือนอยู่เสมอว่ากรุณาอย่าซื้อซิมอินเทอร์เน็ต ผ่าน Facebook ไม่ใช่ว่าร้านดีๆไม่มีพี่ แต่ว่า แต่ว่าเห็นซวยบ่อยมากเลย และที่สำคัญเนี่ยเราจะซวยก็เพราะว่าเราเห็นแก่ของถูก อ่า มันเอาความโลภมามาหลอกล่อคุณ เมื่อคุณเห็นของถูกปั๊บ อ่า เสร็จเลย และที่สำคัญตอนนี้มัน advance ไปมากกว่าที่คุณคิด advance ไปถึงขนาดไหน advance ถึงขนาดที่เราสมัยก่อน ใครมาขายอินเทอร์เน็ตรายปีเราก็ดูโปรไฟล์เขาแล้วก็ดูแล้ว โอ้ นี่มันลิงช้างข้างทะเลที่ไหนก็ไม่รู้มาตั้งโปรไฟล์แล้วก็หลอกขายเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้มัน advance ไปมากกว่านั้น advance ไปถึงขนาดไหน advance ถึงขนาดที่เรียกว่า เออเอาเอาป้ายยี่ห้อร้านนะ ชื่อร้านเนี่ยนะอันอันนี้แค่ตัวอย่างนะพี่มีเยอะกว่านี้ชื่อดังๆในในที่เราเห็นใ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 น Shopee ใน Lazada เอามาเลยคือบางทีคนบอกว่าโอ๊ยทำไมมันก็หน้าตามันก็เหมือนกันเออพี่เหมือนกันมันก็เหมือนกันไม่ยากหรอกพี่มันก็แค่ก๊อปปี้นะ <laughs> ก๊อปปี้ภาพมาแล้วก็มาใช้งานบนโปรไฟล์นี่เองมันไม่ยากหรอก ชื่อเชื่อจะตั้งอะไรก็ได้ทั้งนั้นอ่ะเออนะและที่สำคัญ มันจ่ายตังค์ให้ Facebook ด้วยนะนี่เห็นไหมมันจ่ายตังค์ให้ Facebook ด้วย ทำมาหากินจะต้องจะต้องลงทุนอ่านะต้องบอกมิจฉาชีพไม่ใช่ไม่ไม่มีลงทุนนะมันต้องลงทุนอ่ามันโฆษณากับทาง Facebook เออเวลาเราจะให้มันแบนยี่ห้อ Facebook อันนี้ไม่มัน Facebook ไม่ให้แบนเพราะว่ามันได้ตังค์ <laughs> มัน มันให้เราให้เราบล็อกอ่ะโธ่พี่ผมพยายามจะแจ้งพี่ว่าไอ้ Facebook อันนี้ของพี่เนี่ยเป็นเป็น Facebook หลอกลวงชาวบ้านเขานะ Facebook ไม่สนใจ อันนี้ต้องข้ามเลยต้องต้องมาพึ่งพาตัวเองละอ่าเพราะฉะนั้นเป็นการเตือนภัยว่า กรุณา อย่าคิดว่าโปรไฟล์เหมือนแล้วมันจะใช่ เออ นะ อันเนี้ย อืม ไม่ควรมันจะหลอกยังไง อ่ะอธิบายการหลอกอ่ะนี่เราก็เก็บภาพมาให้ดู สังเกตสิพี่เนี่ย อันนี้ซิม เอ ไอ เอส นะ อ่าซิม เอ ไอ เอส สิบห้าเมกะบิตคงที่ร้อยกิกเนี่ยนะพี่นะ อ่า ปกติตอนนี้นี่ขายเห็นขายใน Shopee Lazada เนี่ยตั้งอยู่ สองพัน กว่าบาทได้ยังไม่มีของเลย แต่พี่เขาขาย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท ไอ้ยะ เอาที่ไหนมาขาย เอา เอาที่ไหนมาขาย และที่สำคัญเนี่ย ย้อนกลับมาซิมเทพธอร์อย่างเงี้ย โอ้โห ดูพี่เขาขายสิ ดูพี่เขาขาย ดูพี่เขาขาย เดี๋ยวนะ โอ้ย ขอเลื่อนนิดนึงเถอะอ่ะปะ ดูพี่เขาขายสิ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท โอ้โห มันจะถูกไปไหนเนี่ย ตอนนี้ที่เห็นอยู่ใน Shopee Lazada นี่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะ โดยประมาณบวกลบอยู่แถวๆนั้นนะเออนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ราคานี้ เออ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ เออ พี่เขาแถม Pocket Wi-Fi ด้วย บางคนก็ถามไอ้รูปภาพแบบนี้มันเอามาจากไหน เอ่อสมัยสมัยก่อนหลายๆเดือนก่อนต้นต้นปีมันมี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 โปรโมชั่นเรื่องนี้ก็คืออ่าตัวตัว Pocket Wi-Fi นี่เขาอาจจะทำตลาดแล้วก็อยากจะมาให้ลูกค้าได้ทดลองใช้อย่างเงี้ยก็ ก็มาแจกผ่านร้านขายพวกซิมอย่างนี้แหละเออนะคนไปทดลองใช้ติดใจอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นลูกค้ายี่ห้อเขาต่อไปอะไรเขาเขาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นไอ้รูปแบบเนี้ยมันมันขึ้นบนโปรไฟล์ของร้านขายซิมพวกเนี้ยในสมัยก่อนนานแล้วโอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมิจฉาชีพ advance เก็บรูปเหล่านั้นมาอ่านะแล้วเราคงราคาก็ใครเห็นก็จะรู้สึกว่า คุ้นเคยกับราคาแบบนี้เพราะว่าแต่ก่อนเขาขายอย่างนี้ <laughs> แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ตลาดมันเปลี่ยนเออมันไม่ได้ขายราคาอย่างนี้เนี่ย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 พันสามร้อยเก้าสิบบาทยังสงสัยสามที่เบกบิตนี่มีด้วยเหรอ <laughs> ลืมแล้วเอ๊ะตอนนั้นเราเราได้ยุ่งกับมันไหมไม่เรารู้สึกมันแพงเราไม่ได้ยุ่งเลยไหมไม่รู้นะซิมเทพทองเนี่ยพันสามร้อยเก้าสิบบาทโอ้โห พี่จะถูกไปไหน อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยยี่ห้อเจ้าใหญ่ๆก็เห็นหลาเลยอย่างเงี้ยนะเข้าไปเนี่ย โดน โดนและที่สำคัญเนี่ยนะ ถ้าสังเกตอ่ะถ้าสังเกตให้ให้คุณสังเกตก็ได้อ่ะ ไปขอคุยข้างนอกดีกว่ามาให้คุณสังเกตก็ได้ ถ้าคุณทักไปแล้วโอเคไหมทักไปแล้วแล้วให้มีการมีการตกลงจะโอนเงินกันเนี่ยเขาจะส่งสังเกต คิว อาร์ code เขาจะส่งเป็น คิว อาร์ code มาแล้วก็มีชื่อนามสกุลอยู่บนตรง คิว อาร์ code ว่าชื่อนี้นามสกุลนี้ อืม ลองคิดนิดนึงเอ๊ะหน่อยนึงว่าเอ๊ะ บริษัทใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยนะที่เขาขายในร้านใหญ่ๆที่เขาขายกันใน Shopee Lazada เขาจะใช้บัญชีคนธรรมดาเหรอไม่หรอกปกติพวกนี้ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆเป็นเขาจะเป็นบริษัทบริษัทบริษัทแล้วก็จะเป็น บัญชีของบริษัทเขาเลยอาจจะมีบัญชีสำหรับบัญชีบริษัทเลยถ้าจะโอนเงินกันอย่างนี้เขาไม่ เขาไม่มาโอนบัญชีบุคคลธรรมดาหรอกอันนี้มันต้องเอ๊ะตั้งแต่ตอนแรกแล้วอันเอ๊ะตั้งแต่ของถูกแล้วไม่ควรโอเคไหมถอยออกมา กรุณาถอยออกมาอ่าอย่างที่สองก็คือถ้าขอเลขที่บัญชีแล้วมันส่งเป็น คิว อาร์ code มามีชื่อบุคคลธรรมดาอยู่แสดงว่าอ่ามาแล้วพี่อันนี้บัญชีมาพี่เตรียมโดนแล้ว และที่สำคัญถ้าคุณโอนไปแล้วอ่าโอนไปแล้วโดนไปแล้วหนึ่งไม้มิจฉาชีพมีไม้สองมีไม้สองยังไงพอโอนเงินเสร็จปั๊บเขาจะบอกให้คุณ add ไลน์ add ไลน์ไปที่ไลน์ไลน์อะไรขนส่งอะไรทางบกอะไรก็ไม่รู้ add ไปแล้วเนี่ย ทางนั้นก็จะขอเงินคุณอีกบอกว่าเป็นค่ามัดจำการส่งเออพี่เวลาส่งของผมไม่เคยเสียค่ามัดจำการส่ง มีที่ไหนแล้วพี่ลองไปเสียไปไปส่งไม่ว่าจะเป็นส่งเคอรี่ส่งแฟลชส่ง ลาลามูฟส่งอะไรมันไม่ไม่มันจะไม่ต้องมันจงมาจำหรอกมันมีมีต้องมีแต่ต้องจ่ายเลยหรือเป็นค่าประกันไปเลยมันไอ้นี่บอกว่าเออคุณต้องเสียค่ามัดจำการส่งก่อนนะคะในราคาเอ่อสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรก็ว่าไปในไม้สองซัดเราหนึ่งหนึ่งดอกเออถ้าพี่เอ๊ะ พี่ก็จะเสียแค่ดอกเดียวถ้าพี่ไม่เอ๊ะเราไปเอ๊ะตั้งแต่แรกนี่เสียหนึ่งดอก ถ้าไม่เอ๊ะไม้ที่สองก็จะเสียแค่ดอกเดียวแต่ถ้าไม่เอ๊ะพี่เสียสองดอกเขาจะเสียมัดจำไปอีกดอกหนึ่งมันไม่ใช่หรอกพี่เขาก็จะบอกว่า เออมัดจำไปแล้วเดี๋ยวของถึงมือลูกค้าแล้วเราจะคืนมัดจำให้นะฝันไปเถอะอ้อยเข้าปากช้างแล้ว มันคงจะคืนพี่เรา มันไม่คืนพี่หรอกมันไปแล้วไปเลยเออแล้วแล้วแล้วบางคนก็ถามแล้วพี่มาเตือนอย่างนี้ได้ผมทำยังไงเวลาซื้อของเออผมก็จะเตือนว่าพี่ก็อย่าอย่า อย่าเห็นแก่ของถูกมากจนเกินไปนะซื้อทาง Facebook อ่ะมันไม่มีรับประกันเข้าใจไหมพี่โอนเงินไปแล้วเนี่ยเงินเข้าบัญชีเขาแล้วอ้อยเข้าปากช้างแล้วเนี่ยมันอะไรก็ได้เลยเข้าใจไหม แต่พูดไปพูดมามันเหมือนอวยอ่ะมันเหมือนอวยอ่ะอวยให้ Shopee Lazada เพราะว่าตัวของ Shopee Lazada เนี่ยเขาเป็นตลาดกลาง เขามีรับประกันเพราะเวลาเราโอนเงินเข้าไปเนี่ย เงินน่ะมันจะไปติดอยู่ที่ Shopee หรือ Lazada ก่อน เข้าใจไหมเมื่อของถึงมือเราแล้วเนี่ยเรามีเรามีฟังก์ชันหรือโอกาสในการกดคืนของได้โดยส่งหลักฐานรูปทงรูปถ่ายถ่ายคลิปวิดีโอเวลาแกะของให้ทาง Shopee หรือ Lazada ดูว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของที่สั่งมันไม่ตรงปกไม่ตรงสเปคอะไรว่าไปได้ใช่ไหมว่าแล้วเนี่ย ทาง Shopee Lazada เนี่ยเขาก็จะไม่จ่ายเงินให้ร้านค้าเขาก็จะเอาเงินคืนเราโอเคไหมเขาเขาเป็นคนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อของใน Shopee Lazada มันมีรับประกันมันมันมันไม่พลาด มันไม่พลาดพลาดมันมันพลาดได้มันแต่พลาดได้ได้คืนตังค์แต่ถ้าพลาดใน Facebook ได้พลาดแล้วไม่ได้คืนตังค์ไปแล้วยาวเลยพี่ยาวเลยเสียเวลาเวลาอะไรเยอะแยะเลยต้องไปแจ้งคงแจ้งความโอ้ยวุ่นวายอ่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเตือนให้คุณระมัดระวังตัว โปรดฟังอีกครั้งซื้อซิมใน Facebook ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านค้าใน Facebook มันมันมันเลวทุกร้านไม่ใช่ แต่ว่าร้านพวกนี้มันมันแฝงตัวแฝงตัวอยู่ใน ใน Facebook และที่สำคัญมันจ่ายเงินใน Facebook เนี่ยอย่างที่เห็นมันเป็นโฆษณาเงี้ยอ่าเนี่ยจ่ายเงินใน Facebook นะพี่มันขึ้นคำว่าโฆษณานะอ่าว่า Facebook ก็จะไม่จ่ายในเรื่องนี้เพราะเงินใส่กระเป๋าแล้ว <laughs> มันก็ไม่เกี่ยวกับเขา ผมก็เข้าใจได้นะพี่นะเพราะฉะนั้นพี่ต้องพึงระวังด้วยตัวเองอ่าการเตือนตรงนี้ก็คือพี่ถ้าเอาปลอดภัยยอมจ่ายให้มันเต็มจำนวนหน่อยแล้วมันก็มีรับประกันกับทาง Shopee Lazada พี่ก็จะไม่พลาดนะเป็นสิ่งที่ผม อยากให้พี่ทำเพื่อความปลอดภัยของตัวพี่เองถ้าไม่เชื่อ ก็เงินพี่ <laughs> ไม่ใช่เงินผม เวลาไปแล้วไม่ต้องมาถามผม ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะ ประมาณนั้นแหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ